ถ่ายถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
ชี ส
เร็วชีสเร็วชีสเร็วชีสวันนี้ทำไข่นกกระทา
บอสวลา
วันนี้ทำไข่นกกระทา
ไลฟ์สดเหรอมะ
ไม่ค่ะ เราถ่ายวิดีโอเฉยๆ เราไม่ได้ไลฟ์สด นี่วันนี้เราทำไข่นกกระทา เห็นไหมออกมาสวยงาม
ป้าจ๋าหนูกินอันนี้ได้ยัง
เก่ งเก่งนี่นี่
นี่นี่นี่น้องกินไหม
ดู
กินสิ
น้องอะมาโรยซอสให้
กินสิ
ดีนาเอาซอสไหม
ว้าว
ซอสไหมคะ
ไม่
อ่ะ แค่นี้พอสวยงาม สวยงามไหมอ่ะ
สวยงาม
ถ้ากินหมดก็ทำอีก แต่ถ้าอย่างนี้ก็ทำแค่นี้ก่อน เอาขนาดพอกิน
โรนน้องโรนโรนนั้นโรนป้าไหม
ไม่รู้ฮะมีอะไรมดเลยเหรอ กินมดเลยเหรอ
โรนไหมน้องโรน
ร้อน ร้อนข้างในนะ ไม่ร้อน
โรน
ไม่ร้อน ไม่ร้อน แต่มันเต็มปาก ไม่ร้อน
อ๋อไม่โรนเนอะ
จ้ะไม่ร้อนไอ้นั่นเย็นหน้าหน่อย
อ้าว
ดีนาแบ่งแบ่งครึ่งนะดีนา เอ๊ะเก่ง.